การนำเสนอผลการจัดกิจกรรม โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง โรงเรียนของเรามีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบหก คน
Wow.
โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย มีบุคลากรด้วยกันทั้งหมด สี่สิบสอง ท่านดังนี้ ผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง ท่าน รองผู้อำนวยการโรงเรียน สอง ท่าน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบเก้า ท่าน ภายใต้การบริหารงานโดย นายโสรส รอดประดิษฐ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวสมคิดบุญบูรณ์ และนางสาวลดาวัลย์สำราญ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน ครูผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ นางสาวศศิยาสำรี ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย จัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก มีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบเก้า ไร่ ห้าสิบสาม ตารางวา โดยใช้ชื่อโรงเรียนประชาบาลตำบลลานหอย และอาศัยศาลาวัดลานหอยทำการ โดยมีนายชมสุวรรณยิ่ง ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ และปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีเขตพื้นที่บริการ สี่ หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่ หนึ่ง สอง สี่ และ แปด ตำบลลานหอย อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย มีพื้นที่เพียงพอในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และสภาพบรรยากาศของโรงเรียน สะอาด มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน มีแหล่งเรียนรู้ที่สนับสนุนให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าอย่างหลากหลาย สภาพชุมชนรอบบริเวณโรงเรียน มีลักษณะชุมชนขนาดใหญ่ มีประชากรโดยเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน คน บริเวณใกล้เคียงโดยรอบโรงเรียนได้แก่ สถานีตำรวจภูธรบ้านด่านลานหอย ที่ว่าการอำเภอบ้านด่านลานหอย
Wow.
องค์การบริหารส่วนตำบล ตลาด เทศบาลตำบลลานหอย และโรงพยาบาลบ้านด่านลานหอย เป็นต้น โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย เป็นโรงเรียนดี มีคุณภาพ จัดการศึกษาให้ผู้เรียนได้อย่างครอบคลุม สู่มาตรฐานสากล ดำรงตนเป็นคนดี มีคุณธรรม สื่อสารความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ชุมชนร่วมใจพัฒนา โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย จัดการศึกษาเพื่อตอบสนองต่อพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยจัดการเรียนการสอนให้ทันสมัย มีประสิทธิภาพ ตามคุณภาพมาตรฐานการศึกษา ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มุ่งสู่มาตรฐานสากล หนึ่ง ผู้ปกครองนักเรียนมีการโยกย้ายถิ่นฐานในการประกอบอาชีพ ส่งผลให้นักเรียนต้องย้ายโรงเรียน ทั้งย้ายเข้าและย้ายออกตลอดปีการศึกษา ส่งผลกระทบต่อการเรียนที่ไม่ต่อเนื่อง สอง ผู้ปกครองส่วนใหญ่มีรายได้น้อย ฐานะทางเศรษฐกิจไม่ดี มีผลต่อการสนับสนุนในการจัดกิจกรรมของโรงเรียน สาม โรงเรียนอยู่ในแหล่งชุมชน หลายเชื้อชาติ หลายภาษา สี่ มีแหล่งอบายมุขอยู่รอบๆบริเวณโรงเรียน เนื่องจากอยู่ในเขตตลาด แหล่งชุมชน ร้านเกม ร้านสะดวกซื้อ ห้า ผู้ปกครองทำงานและไม่มีเวลา นักเรียนจึงขาดความอบอุ่นและการเอาใจใส่ จึงส่งผลให้นักเรียนใช้เวลาอยู่กับเกมและโทรศัพท์มือถือ ขาดคนดูแลอบรมสั่งสอนให้มีความประพฤติที่ดี และขาดความรักความอบอุ่น โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย ได้ดำเนินการยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยยึดกรอบแนวคิด การจัดกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ตามเกณฑ์การตรวจสอบคุณธรรมระดับ สาม ดาว ดังต่อไปนี้ โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย สมัครเข้าร่วมเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีการกำหนดการจัดกิจกรรม และโครงการเพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน ทุกปีการศึกษา ประกอบด้วยกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย เช่น กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เป็นต้น โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย มีการดำเนินงานโครงการวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การออกร้านขายของตามกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ โครงการเด็กดีมีเงินออม โดยโรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนฝากเงินทุกวัน ทั้งนี้เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักการประหยัดอดออมเพื่ออนาคต รู้คุณค่าของเงิน ใช้จ่ายอย่างมีเหตุมีผล โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้มีโอกาสแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ทั้งในวันพ่อ วันแม่ และวันไหว้ครู โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้พูดและแสดงความรู้สึกต่อบุคคลที่นักเรียนเคารพนับถือ เพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรม ด้านความกตัญญูรู้คุณ ให้เกิดกับนักเรียนอย่างคงทนถาวร โรงเรียนจัดทำโครงงานปลูกฝังจิตสำนึกดี มีความซื่อสัตย์สุจริต ส่งเสริมให้ครูและนักเรียนเข้าร่วมโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมหน้าเสาธงหลังเคารพธงชาติ กิจกรรมการเข้าแถว และเดินเข้าแถวภายในโรงเรียน กิจกรรมทำความสะอาดเขตรับผิดชอบ โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย ดำเนินงานจัดกิจกรรมที่สนับสนุน ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง และส่วนรวม โดยการจัดทำโครงงานคุณธรรม เพื่อให้นักเรียนร่วมกันคิดวิเคราะห์ หาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ด้านความรับผิดชอบ เพื่อนำมาปรับเปลี่ยนให้เป็นพฤติกรรมที่พึงประสงค์ โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย ดำเนินการจัดทำโครงงานคุณธรรม จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนการสอนด้านคุณธรรมและจริยธรรม มีพระครูสอนจริยธรรม และพระพุทธศาสนาในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ เจตคติที่ดี ให้นักเรียนได้ฝึกฝนระเบียบวินัย ฝึกปฏิบัติการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข ไม่เห็นแก่ตัว คำนึงถึงผลประโยชน์ อีกทั้งยังให้นักเรียนเข้าค่ายพุทธบุตร ค่ายคุณธรรมภายในโรงเรียน และศึกษาแหล่งเรียนรู้คู่ธรรมะ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมสาธารณประโยชน์ โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย มีการดำเนินการยกระดับ โดยจัดกิจกรรมคุณธรรมในระดับ สอง ดาวทุกข้อ และโรงเรียนมีเกียรติบัตร สอง ดาว จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย มีการจัดทำนวัตกรรม สี่ สอง ห้า สร้างคนดีสู่สังคม ซึ่งได้ดำเนินการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย มีแผนผังการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม แผนผังขั้นตอนการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ อนุบาลบ้านด่านลานหอย ใส่ใจความสะอาด โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย มีการเผยแพร่โครงงานที่เป็นแบบอย่าง สู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ เช่น จัดทำเอกสารคุณธรรม แผ่นพับ วิดีโอคุณธรรมของโรงเรียน เผยแพร่รูปภาพทางสื่อโซเชียลมีเดีย เช่น เฟซบุ๊ก ยูทูบ และเสียงตามสายให้ความรู้คู่คุณธรรม โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมและสนับสนุนสถานศึกษาในการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรม เช่น การทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับโรงเรียนบ้านวังลึก และหน่วยงานราชการต่างๆในท้องถิ่น โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย จัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม โดยการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการครูแกนนำ
Wow.
นักเรียนแกนนำ โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ค่ายยุวชนคนคุณธรรม โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนทุกห้องเรียน ในการจัดทำโครงงานคุณธรรม โดยนักเรียนแต่ละห้องเรียน ร่วมกันปรึกษาหารือและอภิปราย เพื่อเลือกคุณธรรมเป้าหมาย เลือกประเด็นปัญหา หรือพฤติกรรมที่ควรพัฒนาร่วมกัน ทั้งในด้านวิชาการ พฤติกรรม หรือสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ที่สอดรับกับคุณธรรมอัตลักษณ์ข้อใดข้อหนึ่งของโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย ดำเนินการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยมีกิจกรรมที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ จิตอาสา สร้างคนดี มีวินัย ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้บริหารโรงเรียน คณะครู และนักเรียน นักเรียนโรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย ชนะเลิศด้านคุณธรรมและจริยธรรม โครงการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีมชายล้วน และทีมหญิงล้วน จากกรมศาสนา และในระดับห้องเรียน ในการทำกิจกรรมจิตอาสา บำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมในแต่ละห้องเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย ได้นำผลงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ
Wow.
ไปจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งจัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง โดยการจัดงานในครั้งนี้ มีการรวมโรงเรียนทั้งจังหวัดสุโขทัย มาร่วมงานและจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย และโรงเรียนบ้านวังลึก ได้ร่วมกันจัดนิทรรศการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายคุณธรรมให้กับครูโรงเรียนอื่นๆ โรงเรียนได้รับการนิเทศติดตามการดำเนินงานตามโครงการคุณธรรมสพฐ ได้จัดโครงการและกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีค่านิยมและจิตสำนึกที่ดี ปฏิบัติตนโดยไม่ขัดกับกฎหมาย วัฒนธรรมอันดีงามของสังคม โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำเสนอผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนจัดตั้งกลุ่ม ชมรม ชุมนุม เกี่ยวกับคุณธรรม เพื่อเป็นการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม นักเรียนโรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของนักเรียนทั้งหมด โดยกำหนดคุณธรรมเป้าหมายคือ หนึ่ง ความรับผิดชอบ สอง ระเบียบวินัย สาม จิตอาสา สี่ ความพอเพียง และ ห้า ความซื่อสัตย์ ทั้งนี้ โดยสรุปเป็นคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอยคือ ความมีวินัย ความรับผิดชอบ จิตอาสา และคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอยคือ ความรับผิดชอบ ระเบียบวินัย จิตอาสา ความพอเพียง ความซื่อสัตย์ โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอย ขอขอบคุณค่ะ